สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะชวนพวกเราไป อาบป่าค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ไม่ใช่อาบแดดนะคะ แต่เป็นอาบป่าจริงๆ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า forest bathing ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ เรียกว่าชินรินโยกุ ทำไมต้องภาษาญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าคำว่าอาบป่าเนี่ย เกิดขึ้นนะคะจากญี่ปุ่นนะคะในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะ ในช่วงนั้นเนี่ยเขารณรงค์ให้ชาวญี่ปุ่นนะคะไปไปไปเดินป่ามากขึ้นนะคะ เข้าป่าเพื่อจะใช้ธรรมชาติเป็นการบำบัดสุขภาพกายและสุขภาพใจค่ะนั่นคือเหตุผลที่หนึ่งนะคะ เหตุผลที่สองก็คือว่าเขาต้องการให้คนเนี่ย reconnect กับธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ช่วยกันปกป้องรักษาป่าค่ะ แล้วการอาบป่าเนี่ยมันช่วยให้สุขภาพกายใจดีขึ้นจริงไหมนะคะ เขาก็มีนักวิจัยได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังเลยพบพบนะคะว่าความลับสองอย่างที่ช่วยได้จริงๆ ก็คือว่าอย่างที่หนึ่งนะคะ ป่าเนี่ยมันมีออกซิเจนหนาแน่น แน่นอนมันต้องดีกับสุขภาพนะคะ อย่างที่สองก็คือว่าต้นไม้เนี่ยนะคะเขาผลิตหรือว่าแล้วก็หลั่งสารเคมีธรรมชาตินะคะที่เรียกว่าไฟโทนไซด์นะคะมันเป็น natural oil คือน้ำมันสารสกัดธรรมชาติเนี่ยนะคะที่เอาไว้ต่อสู้กับเชื้อราและแบคทีเรีย แล้วนักวิจัยพบว่า natural oil อันเนี้ยมันมีผลต่อมนุษย์นะคะโดยที่มันช่วยลดความดันโลหิตลงนะคะแล้วก็ทำให้หัวใจเต้นช้าลง เขาพบว่าคนที่อาบป่ามากขึ้นเนี่ยนะคะมีความดันที่ลดลงนะคะมีความเครียดสะสมน้อยลงนะคะมีความตื่นเต้นกระวนกระวายใจหรือ anxiety ลดลงนะคะนอนหลับได้ง่ายขึ้น แล้วก็นอนหลับได้ยาวขึ้นค่ะ แล้วเราจะอาบป่ายังไงกันนะคะ คือมันไม่จำเป็นนะคะว่าเราจะต้องลุยป่ากิจกรรมผาดโผนอะไรนะคะ การอาบป่าประเด็นสำคัญก็คือว่าเราจะใช้สัมผัสทั้งห้าของเราในรับธรรมชาตินะคะ เราจะมองสีเขียวนะคะแสงสีเขียวๆของต้นไม้นะคะ เราจะสูดกลิ่นของป่านะคะ แล้วก็เราจะรับเอ่อ natural oil นะคะ เราจะเอามือเราเท้าเราสัมผัสธรรมชาตินะคะกอดต้นไม้ หรือว่าเราฟังเสียงนก เสียงความเงียบเสียงลมดังนี้นะคะนี่คือนี่คือหัวใจสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรได้บ้างทำได้หลายอย่างเลยค่ะ อาอาจจะโยคะนะคะในโยคะนะคะเราอาจจะไปเดินป่าถ้าคุณชอบออกกำลังกายแบบเดินนะคะ หรือคุณอาจจะชอบอาร์ตคุณอาจจะไปวาดรูปนะคะ แต่งกลอนในป่าหรือนะนั่งเฉยๆนะนั่งเฉยๆเอา รับรับสัมผัสทั้งห้าอย่างแท้จริงเลยนะคะ สำหรับอาจารย์นะคะ อาจารย์ชอบเดินป่ามากชอบ hiking นะคะ hiking เนี่ยมันคือขึ้นเขา มันจะมีส่วนที่เป็น open space เดินขึ้นปีนขึ้นบนเขา แล้วก็เข้าที่ป่าทึบนะคะ ก็ชอบทั้งสองอย่างนะคะ แต่ว่าเนื่องจากไม่สามารถไปได้บ่อยๆเนี่ยอาจารย์ก็ใช้ที่นี่ค่ะที่สวนรถไฟนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้คือ ต้นจามจุรีต้นใหญ่มากพออยู่ใต้จามจุรีแล้วมันเหมือนอยู่ป่าจริงๆค่ะ พวกเราก็ลองกันดูนะคะ ลองอาบป่ากันค่ะ ขอบคุณค่ะ